สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาตอบคำถามค่ะ เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดจากการรับตัวละครหุ่นยนต์อัศวินนะคะสำหรับคนที่ทำตามขั้นตอนตามวิธีที่เราบอกทุกอย่างแล้วนะคะแล้วมีข้อความแบบนี้ขึ้นนะคะ จะหมายความว่าน้องๆนะคะ ได้ทำถูกต้องแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะ มีคนทำเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งจะต้องต่อคิวนะคะ ในการรับโค้ดค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อความแบบนี้ส่งขึ้นมานะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราจะต้องรอค่ะ อาจจะนานหน่อยนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวโค้ดก็จะส่งมาทางข้อความให้เราเองค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่ไม่มีข้อความใด ๆ ขึ้นมานะคะ แนะนำให้ทำแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะให้ทุกคนสร้าง ไอ ดี Roblox ใหม่ขึ้นมานะคะ ให้ทุกคนจำชื่อ Account นะคะ แล้วก็รหัสผ่านด้วยค่ะ ถัดมานะคะให้มาที่แอป Guilded ค่ะ สร้างบัญชีใหม่เลยนะคะ จากตัวอย่างที่เราทำให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งเป็นการสอนรับในมือถือนะคะ อันนั้นนะคะเราสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Account Roblox นะคะ แล้วก็ Account Guilded ด้วยค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็จะเพิ่มเติมให้นะคะ เราได้ลองทำอีกรอบนะคะ ตอนประมาณ สิบโมงค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ผลที่ได้นะคะก็คือจะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะเราใช้มือถือ iPhone นะคะในการทำนะคะ ก็มีข้อความขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แม้ว่าเราจะทำรอบสองในมือถือค่ะ โดยการสมัครมั่วๆนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของเพื่อนเราค่ะทำใน Android นะคะ ถ้าเกิดว่าทำตามที่เราสอนนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ข้อความขึ้นมาแบบนี้นะคะ แม้ว่าจะไม่มีโค้ดนะคะ แต่ว่าระบบค่ะกำลังให้เรารออยู่นะคะ เป็นการรอคิวค่ะ ถ้าใครสมัครใหม่แล้วยังไม่ได้นะคะ ก็แนะนำให้ทำวนไปเรื่อยๆค่ะ เนื่องจากว่าอันนี้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะสำหรับคนที่ไม่มีข้อความขึ้นเลยจริง ๆนะคะ ในกรณีที่ทุกคนได้คิวแล้วนะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งวิธีการ redeem code นะคะ รวมทั้งโค้ดด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้ข้อความให้รอคิวแบบนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะ จะได้รู้นะคะว่าตอนนี้ค่ะมีการรอคิวเยอะแค่ไหนนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ไม่มีข้อความอะไรเลยนะคะ ลองคอมเมนต์หน่อยนะคะ จะได้วิเคราะห์กันนะคะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนนะคะ Account Roblox ค่ะ ต่ำกว่าอายุ สิบสาม นะคะ ให้สมัครใหม่เลยค่ะ เราทำตามขั้นตอนที่บอกเลยนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าอายุต่ำกว่า สิบสาม นะคะ ก็จะไม่สามารถทำได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเรื่องที่อยากจะฝากมาบอกเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงนะคะ ปัญหาทุกปัญหาก็ต้องมีทางแก้เสมอค่ะ แล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนนะคะ จะสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้แน่นอนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย